ผายแม่งมาไวมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มาเร็วมาเร็วเอาทีนี้มันไม่มามาโถเอ้ย
แล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
อ่า
ทุเรศมาก
หนึ่ง เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
โอเค สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Portal สองนั่นเองวู้ฮู้
ไวจังเลยพี่เกตกดอัดไวมาก
เอาละ
ยังไม่ได้กดอัดเลย
อ่า คุณครูเปิดอีกที
หนึ่งแล้วหนึ่ง
เย้ มาแล้วค่ะ เราอยู่ในด่านหก
โอเคฮะตอนนี้เราอยู่กันใน chapter ที่หกแล้วนะ part หก part หก
เราอยู่ที่ part สาม
โอ้ อ่า part สาม
แต่ว่าอยู่ในด่านที่หก
สุดยอดเลยพี่เกต
ชื่อด่านว่า ใหญ่และเร็ว อ่า
เดี๋ยวใหญ่และเร็วด้วยนะ
เอ้ยเขาเขียนว่าใหญ่และเร็วจริงๆข้างบนอะ
อ่าแล้วก็มี jump scare ว่ายน้ำของนะฮะระวัง
ระวังของตกใส่หัวนะคะ แล้วก็กระโดดเด้งดึงดังดึงดังเหมือนเดิม
อ่าผีตกใส่หัวเลย
อ่าไป
อ่าอันนี้เราโอ้โหพื้นที่กว้างขึ้นนะฮะ
Oh my gosh
มีที่วิ่งเล่นมากขึ้นนะฮะ
เอ
อ๋อเราต้องวิ่งไปจากทางนี้ วิ่งไปจากทางนี้ แล้วก็เด้งไปทางนู้นใช่ไหม
เราจะต้องขึ้นไปบนนั้นให้ได้นะคะ
โอ้โห
Oh my god
เกมแบบนี้ครับ
อันนี้
โอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจวิถีแห่งซามูไรแล้ว โอเคคือ กระโดดไปปุ๊บต้องมีคนว้าประตูให้พี่เกสต่อเลย
อ่า คุณครู warp ให้พี่เกดละกัน
อ่าเดี๋ยวพี่เกสไปก่อนเลย
คุณครูไปเดี๋ยวพี่เกด warp ให้
โอ้โห
warp ยังไงอะคุณครู
มันต้องแบบว่ามันจะชิ่งมาทางนี้ใช่ไหมทางกำแพง
อ่ะอ่ะคุณครูลองดูคุณครูลองดู
แล้วเรา อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองลองดูลองดูก่อนว่ามันได้ป่ะ
โอเค จ้ะ อ่า
แป๊บหนึ่งปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอเค พี่ตั้งอันนี้ไว้ให้ละสีเหลือง ตรงนี้ อ่า โอเค
ปั๊บเนี่ย
แล้วคุณครูไม่ต้องกดอะไรเลยนะ
พอเข้ามา
คุณครูไม่ต้องกดอะไรเลย มาเลย
ใช่ใช่ใช่
มาเลย วืบ วืบ
นี่ไงนั่นแหละโอ้สุดยอดมากพี่เกสอย่างโบ๊ะมาก
อะไรอะ
อ่ะแล้วมันไม่ไป
แล้วก็ลูกบอลมา ลูกบอลลอยมา
เอาลูกบอลลอยมา
ลูกบอลลอยมา ลูกบอลลอยมา จะบอกลูกบอลลอยมา
อ่ะแล้วเราทำมา
คุณครูกดใหม่
อ่าอ่า ยังไงมันเด้งมาแล้วเด้งมาแล้ว
โอเค โอเค โอ้ เรียบร้อย มานี่ มานี่ เอามานี่เอาลงมา
อ่าพี่เกสเอาไป
เอาลงมา โยนมา
แป้ง
เออ
สลาย
เดี๋ยวสิใจเย็น อ่า เรียบร้อยค่ะ
พี่เกสลองไปเข้าประตูวาร์ปแล้วเดินกลับมาได้ไหม
ฮะ
ลองลองวะลองการเดินกลับไปที่เดิมที่ผมสร้างประตูวาร์ปไว้
อ่า ถ้าพี่กลับไปของพี่ก็จะหายนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออ ข้างบนมีที่วาร์ปไหม
ไม่มีที่วาร์ปด้วยดิข้างบน
งั้นเดี๋ยวคุณครูสร้างสองอันเหมือนที่พี่สร้างอย่างนี้ได้ปะ
ได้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 
โอเค
งั้นเดี๋ยวพี่เกสไปกระโดดเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวผมสร้างไว้
อ่า โอเค แล้วพี่ต้องทำยังไงบ้างนะ พี่ต้องขึ้นไปบนนั้นก่อนใช่ไหม
พี่เกสต้องขึ้นไปข้างบนตรงสปริงแล้วก็กระโดดตรงไอ้รูกลมๆตรงสีฟ้าเนี่ยพี่เกสทำประตูวาร์ปไว้
โอเค ประตูวาร์ป
แล้วก็สร้างอีกตรงนึงอยู่ข้างๆอ่านั่นแหละไปเลย
อ่ะโอเคแล้วคุณครูสร้างตรงนั้นไว้ให้พี่เกดนะ
สร้างแล้วสร้างแล้วไปเลย
อู้หู
โอ
อู้หู
้ โอ้
อู้หู
โอ้
เรียบร้อย
รอดไปแล้ ว แจมโบ๊ะเลยจ้า
ป่ะ
ด่านนี้
อ่า ยังไม่จบนะจ๊ะ ด่านนี้นะจ๊ะ
มีสปริงต่ออีกครับ
สปริงไรราวไรราวระโรราวระดดดโดราวอ่า เรียบร้อย
สร้างใหม่เลย
อ้าวไม่ไม่สร้างแล้วคุณครูไปเลย เกณฑ์สร้างแล้วคุณครูไปเลย รับเลยรับเลยรับ เอา
ไหนไหนรับตรงไหน
หลบ
มาเลยมาเลย ปึ๊บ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 โอ้โหไม่ทัน เป็นกรรม
เอาใหม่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 โอเค
ลำไย เดี๋ยวหนึ่งชึบ
อืด
มาเลยมาเลย
อื
อือ
ด
ล็อกไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณครูต้องเด้งพร้อมกับตอนที่เกตกดคุณครูเด้งไปเรื่อยๆเลยเด้งไปเรื่อยๆเลย
โอเคโอเค
กดแล้วนะ
โอ้ยไม่ทัน
เอาใหม่เอาใหม่เด้งใหม่
เป็นกรรม ปึ๊บมา
รับ
เฮ้ยไม่ทันอีกแล้ว
<laughs>
เป็นกรรม
เอามามามา
ยากมากอ่ะ เฮ้ยเอาไม่ทันมันย้อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออไม่ทันทำไมมันไม่ทันเอาไม่ทันอีกแล้ว พยายามกด อีรัวๆแล้วมันไม่ทันเนี่ย
โอเค อีอีอีโอเค
เออเออได้ละ
เด้ง
หาย
เด้ง
แล้วถืออยู่ในมือด้วย
เด้งเด้ง
เวรกรรม โอ้โหกว่าจะรอดกว่าจะมาเป็นสเต็ปโตเกียวดิฟ
Congratulations on completing that test.
ผ่านแล้วพี่เกตมาเลยกลับบ้า
โอเคไป
เฮ้ยโตเกียวดิฟมาเลยเมื่อกี้
ต้องกะระยะให้ดีๆกันจริง
On you.
ใช่
ๆโอเค เย
เย้
้ อู้หู
เดินแบบ
<laughs> โอเคค่ะด่านต่อไปด่านที่เจ็ดนะคะ
อ้าวด่านเจ็ดด้วยฮะ โอเคมีวาร์ปมีระวังเลื่อยมีอะไรด้วยนะฮะ
number seven
Let's see if this helps. You are the most advanced model of robot Aperture Science has ever discontinued.
โอเค ดูสิ ปึ๊บ โอเค
เออ
อ่า
หน้าหายเลย
อ๋อ อืม แล้วก็เด้งปึ๊บ
ไป
ปึ๊บ กดปุ่มป้าบต้องกดพร้อมกันน่ะ คุณครูต้องกดฝั่งนู้นอ่า
อ๋อ
กดพร้อมกัน
แต่ผมต้องไปโอเค ลองดูดิ
โอเค หนึ่ง สองสาม
สองสาม
อ้าวแล้วทำไมเกต warp ของคุณครู <laughs> คุณครู warp ของเกต <laughs> ต้องพร้อมกัน ต้องพร้อมกันเอาใหม่
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะหนึ่งสองเอาเฮ้ย
หนึ่ง สองสาม
เออ
โอเค
โอ้ excellent เลย excellent โอ้โหด่านนี้
เรียบร้อย excellent excellent
เดี๋ยวนะคุณทำได้
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะเกตลองเอามาไว้ตรงนี้ก่อนดิ
อันนี้เราทำยังไง โอ้ อุ้ย เกต
ฮะ
ถอยถอยก่อนพี่พี่โอ้โห
โอ้ my god Oh my god Oh my god
ถอยก่อน ถอยก่อนพี่อย่าฝ่าฝืนชะตากรรม
โอ้โห
คือเราโอ้ยเต็มหน้าเลย
<laughs>
คือเราต้องวางเลเซอร์ให้มันมาถึงตรงจุดแสงตรงนี้ฮะ คือเอาอย่างนี้ผมคิดว่า มันต้องมีประตูที่มันผ่านไปได้อะแต่มันไม่รู้ประตูไหน กรรม คือตอนนี้มันติดอยู่ตรงที่ว่าพอมันมีสปริงแล้วมันจะไปยังไงต่อ
โอเค คุณครูลองไปทำให้พี่เกตเลื่อนขึ้นมาดิ
ได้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  แป๊บหนึ่งรอรอรอไปแล้วคู่ แล้วพี่เกศลองคิดดูว่ามันจะไปยังไงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะสักครู่
อ่าได้ โอเค
ปึ๊บ
ไปเลย
โอเค
สูงอีก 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 โอ้ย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 
ได้ไหม
ไม่ตรง ไม่ตรง ขึ้นหน่อย ไม่ตรงอ่ะ ขยับนิดนึง ทำไมเมื่อกี้พี่จับตรงวะอ้าวขึ้นแล้ว โอเค ขึ้นแล้ว โอ้ <laughs> คุณครู
โอเครู้แล้วรู้แล้วว่าทำไง
You do not need to be crushed and be crushed again.
โอเค นึกออกแล้ว อ่ะ ไป
แล้วพี่เกต้องยิงอะไรบ้าง
อ่ะลองลองลองดูก่อน
โอ้ยชิบหายลืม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 
ไป
แมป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 
โอเค ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ฮึดอะดืด โอเค
ได้แล้วเหรอ
ได้ละ พี่มาอยู่ที่อีกห้องหนึ่งละ
โอเคโอ้สุดยอด
โอ้ย
พี่เก๊ก็สปริงกระโดดข้ามมาเลยเหรอ
ใช
ยอ่ดมาก อันต่อมานี่เราต้องอะไรเนี่ย
ปึ้ง โอเค ไปค่ะ เกรซเข้าใจแล้วคุณครูถือลูกนั้นไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคุณครูโยนลูกลูกโยนลูกตรงนี้นะ
โยนลูกตรงไหนอะ
โยนลูกตรงนั้นอะ โยนลูกให้มันเด้ง โยนลูกให้มันเด้ง นู่นนู่นโดนโยนให้เด้ง แล้วเดี๋ยวคุณครูวับสีแดงมาหา
อ๋อ
แล้วก็รีบเข้ารูเลย อ่ะโยนลูกให้มันเด้งอ่ะ
ปั๊บสีแดงมาหา
โยนลูกลงไป ให้แล้วครูวับรูวับสีแดงเลย วับสีแดง แล้วก็มาเลย มาเลย มาเลยมาเลย
อ๋ออ๋อ
เอากำไม่ทัน
เอาใหม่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 เข้ารูอ๋อรูแดงเหรอ
เข้ารู
รูแดงเข้ามาทำไมอะพี่
เข้าเพื่อมาเผลอเหลืองแล้วก็มาเข้ารูนี้ไง
อ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่ปั๊บ
เข้ารูแดงโผล่รูเหลือง เข้ารูนี้
เออ
เอ อ โอ้ยปวดหัวเลยทีเดียว
โคตรล้มมวย
Excellent.
เย่ผ่านแล้ว
เฮ้ย
excellent คุณทำได้
ฉันปวดหัวเลยทีเดียวเมื่อกี้
ของพี่เกตกับตัวตำรวจ
โอ้
เย
ย
่
ไป รอด่านต่อไปนะคะ
เอ๊ะบายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ไฮ
ไฮไฮหวัดดีนะหวัดด
ไฮีไฮ
หวัดดีนะหวัดดี
เก็ตเวอัพเก็ตเวอัพชิงพัฒนาไปเป็นตุ๊ด
ถึงตั้งตึงตึงเหมือนเต้นอะไรกันสักอย่าง
To complete this test, you need
โอเค
โอเค ด่านนี้ด่าน
one set blueprints,
ที่แปด
three
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ ด่านแปดนะเนี่ยโอ้โหชิบหาย
and story Totally environment useless.
โอ้ยังไงแล้ววะเนี่ ย
This is just.
จะวับยังไงสีน้ำเงินวับกลับมาอ๋อ หายตะแคงข้างมาเลย ตะแคงข้างมาเลย
<laughs> เอาน้ำเงินมาไว้ตรงนั้นต่อ
สูงเออ
โอเค หนึ่ง สอง ไปละ นึกออกใช่ไหมนึกออกแล้วใช่ปะ
อ่าเริ่มเห็นแววแล้วเริ่มเห็นแวว
เออ อ่า
หายแม็กมาไวมาก
มาแล้ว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 
มาเร็วมาเร็วเอาทีนี้มันไม่มามาโถ่เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
อ่า
ทุเรศมาก
หนึ่ง สองสาม
แป๊บหนึ่งพี่เกตแป๊บหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนช่องเลย
อ๋อ
อ่าโอเคโอเคเอาไป
อ่ะหนึ่ง สองสาม
เอาครับ
เออ
ปึ๊บ
มาแล้ว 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 มาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยไม่ทันอีกแล้วมาโถ่
มาแล้วเอ้ยจะ เดี๋ยวลองให้พี่เป็นสีน้ำเงินดู
หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งดืดเอ้
โอเค
ย โคตรหล่อ
โอ้ my gosh โอ้ my god
สุดยอดบ่อยไปแขน เราก็ต้องเอาอีเลเซอร์ไปยิงโดนตะตุ่ม
เอาแล้วพี่โผล่มาที่ไหนวะเนี่ย โคตรมึนงง
เอาพี่เกมโผล่ไปนั้นไป
อ่าแล้วก็ไงต่อพี่ยังเอาไปยิงตีตะตุ่ม
โผล่ไปตรงนู้น ใต้ตรงนู้นน่ะสี่เหลี่ยม ได้ไหมพี่เกต
ไปยิงใส่อะไรอ่ะ
ยิงใส่ตรงนู้นน่ะนี่นี่เนี่ย
คุณครูอ่ะ คุณครูจับ
โอ้โหผมว่า เราต้องพยายามหา step ที่เราจะยิงให้โดน
โอเค
เอา แล้วมันต้องไปยังไงต่อพี่เกตรู้ไหม
เดี๋ยวนะ เอ้า
ระบบปิดหมดเลย
โอ้ย
โอเค ตอนนี้ระบบหยุดแล้ว เราทำยังไงต่อวะ เกณฑ์ลองหาดูดิถ้ามันเจออะไรบ้างครับ แม่งระบบปิดหมด
แป๊บนึงนะ
ครับผม ระบบปิดในตำนาน
เอาปิดเอาไว้ยาวๆเลยนะ
ได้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  ดูท่าพี่เกตเดินโคตรหยอดแย่ พี่เกตตู้ตู้พี่เกตตู้ตายพี่เกตไว้ลายขับกวางชนพืช
วู้ฮู้
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
อ่า
ตุยกันไหมจ้าเรามาตุยกันไหมจ้าเรามาตุยกันไหมถ้าหากว่านายเป็นเกย์จงบอกกับฉันเข้าห้องน้ำก่อน
คุณครูวางก่อน
อ่าโอเค ดูของเพื่อนตอนนี้เพื่อนมีสวิกนะฮะ สวิกคนเดียวเลย
คุณครูพัดลมหยุดยัง
อารมณ์ยังไม่หยุดยังไม่หยุด อารมณ์หยุดแล้วหยุดแล้ว เป็นไงบ้าง
ไม่ไม่คุณครูต้องวางอ่าวางวางอ่ะวางได้ปะ
วางปุ๊บพัดลมมันไม่หยุดนะพี่เกศ
เหรอ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง
เราต้องหาหนทางปลายทางแห่งแสงสว่าง
อืม
ครับ
คุณครูคุณครูดูพี่เกณนะ
ครับ
อ่า คุณครูยิงอ่าอ่ายิงแสงไปตรงตรงตรงนั้นตรงนั้น
เกศอยู่ไหน
ตรง
ตรงกล่องนั่นน่ะใช่ไหม
โอ้ย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
กด F นี่ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ ยิงแสงมาข้างบนน่ะเหรอ
เออ
ได้ไหม
ขึ้นอีก
ขึ้นสุดยัง
ขึ้นอีก
มันสุดได้แค่นี้พี่เพราะไม่งั้นมันจะเลย
เมื่อกี้มันได้แล้วว่ะคุณครู
เอาเวรกรรม
โอเค
เออแป๊บหนึ่ง โอเคยัง
แป๊บนึงนะ
โคตรอินดี้เกมนี้ วางแผนเยอะครับมันก็เลยเงียบหน่อย
โอ้ยแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับผม
มันโผล่มาตรงนี้ก็ต้องมา โอเคตรงนี้อ่ะ ลงหน่อยลงหน่อยค่ะลงหน่อย
อ่ะ
โอ้ไม่หายไปเลย
หายไปเลยเหรอ
อืมลงหน่อยลงหน่อย
แต่เต็มที่มันได้แค่นี้ถ้าลงอ่ะ
ลงไม่ได้ขวาลง
ลงอยู่ลงอยู่
ลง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 
เอาลงเลยเหรออ่ะลง
โอเค หยุดยังหยุดยัง
โอเคหยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอเค
อู้หูสุดยอดไปเลย
เออ
ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมากพี่เกต
แป๊บนึงนะ
ว่าจะผ่าน อ่า
อ้าวหายไปแล้ว หมุนอีกแล้วใช่ไหม
ไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้ว
โอเค โอเค
เลเซอร์ก็หายไปด้วย
โอเค งั้นคุณครูคำปุ่มข้างล่าง แล้วก็ปุ่มข้างบนเด้งมา
ทำปุ่มข้างล่างปุ่มข้างบนเด้งมาคืออะไร
เออ ไอที่ต้องกระโดดอะเรา โอ้ไม่รู้จะอธิบายยังไง อา
อ๋อไอ้ที่ปุ่ม่กระโดดใช่ไหม
อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเห็น เห็น อ่า แล้วก็บนนู้น บนนู้น บนนู้น บนนู้นดิ
ไหนนะตรงไหน
บนนู้น
บนนู้นเหรอเนี่ยนะ
เออ เออ จะได้เด้งมา อ่า โอเค
แวบ
โอเค เรียบร้อย
ยอด
มา
เย้มาเจอพี่เกณฑ์แล้วกอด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 
มาหาพี่เกดแล้ว อ่า กดเลยค่ะ
เย้
กดเลยค่ะ
เย้
โอเค Oh my
เย้
gosh Oh my gosh
ซาบซึ้งเลยแล้วก็ทำกว่าจะไขปริศนาได้อย่างโคนันเลยพี่
โอ้จริง
ความจริงมันทฤษฎีมันคือมันค่อนข้างยากไงเพราะแสงมันชิ่งใช่ไหมล่ะเราเลยไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ปวดหัวเลยทีเดียว เอ้าทำไมเข้าไม่ได้
ก็ได้ละ หาซีดีรอมอีกแล้ว
ซีดีลอมอีกแล้วเหรอ
นี่ไงเจอแล้ว
อ่ะ
เอาไปเอาไปอยากได้เอาไป
Very good.
very good
Insert this
Hello, Thank you.
โอเค
โอ้โห รายชื่อ
What you
แฟ้มข้อมูลอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
do here you concealed? I want to
โอ้
เยอะเกินไปหรือเปล่า
see
ย
Nobody can conceal information.
คิดเหมือนกันหรือเปล่า
คิดเหมือนกันหรือเปล่านั่นไง
เป็นโอ้ นั่นไงกูว่าแล้ว
ว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวพอหมดอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยปิดคลิปแล้วกัน
ปลดล็อก achievement
Oh my god
โอ้โหนี่ครับดูท่า เย่
I don't know what you
yeah
เออ
think you are doing, but I don't like it.
เราปลด ล็อก achievement ได้นะคะหนึ่งอัน
I want to stop.
ใช่ ด่านสอง
Maybe I shouldn't send you outside of the official testing
จะแบบใหญ่ๆ นะ
ค่ะ
places.
ตอนนี้เนี่ยคือเรา ต้อง
You are picking up some bad human traits.
ไปด่านสาม ซึ่งด่านสามมันต้องจำขึ้นไปข้างบนนะฮะ
Interesting. Humans only have one.
ไหนคะ โอเค
นั่นน่ะพี่เกเห็นปะด่านสามจำขึ้นไปข้างบน
ใช่แล้วค่ะ
เราจำขึ้นไปยังไง ต้องจำขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
อืดอ่า
เอาพี่เกต พี่เกตเจอแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดนะด่านสามครับ
yeah
โอ้โหมีทั้งหมดเยอะเหมือนกันครับหนาอยู่
อ่า เอาแค่หนึ่งก่อนละกันรอบนี้ เอ้ย โอเค ไป
ได้แล้วได้แล้ว โอ้โห แล้วมันรอดมาทางนี้อ่ะ เราต้องเอาขึ้นไปข้างบนเนี่ยพี่เกต
ไหนคะ
ไปนะ ว่ามันต้องเอาไปทางไหนเนี่ยน้องเราเดินแล้วเราผ่านนี่ทางนี้ทางนี้
แป๊บหนึ่ง
ลูกศรมันอยู่ทางนี้
โอเค
จะไปยังไงต่อดีวะ
เดี๋ยวนะไอ้ยคุณครูแป๊บนึง ขอไปหน่อย ขอไปหน่อยขอไปหน่อยขอไปหน่อย
โอเคได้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  ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวนะ
จะเจออะไร
แถวนู้น แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ได้ได้ได้
เราจะไปตรงนู้นได้อย่างไรเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไง คุณครูมายิงตรงนี้
ตรงนี้แล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะ
อืม
อ๋อ
ไป
เย้สุดยอดเลยพี่เกสเย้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 
เย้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 
โอ้โหประตูเดียวนี่แบบไปยาวเลย
อ่า
ดูเรื่องเลยนี่ไงผ่าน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 เออ
รู้เรื่องค่ะ อุ้ยระวังตกรูนะ โอเค
โอเคผ่านต่อมา
แล้วก
สปริง
็
เอาเฮ้ยเฮ้ยหาย
เออ อืม แป๊บหนึ่ง โอ๊ย เดี๋ยวนะ
โอ้โหเลย อย่าเข้าไปตรงนั้นพี่เกตมันมันจะหายโอเคผมรู้แล้ว เกตต่อมาตรงเนี้ยต่อมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวคุณครูต้องตอบฝั่งนี้ดิ
ต่อฝั่งไหน
แล้วพี่จะกระโดดยังไงเราคุณครูต้องต่อทางนี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่
เอาทางไหนอะ
เออ
ทางไหนอะ
ต่ออย่างนี้กับอย่างนี้
อ๋อ
เออไม่งั้นพี่จะทำยังไงลง
ต่ออย่างนี้ กับอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่ะได้ไหม
เดี๋ยวนะ หรือว่าอย่างนั้นกับอย่างเมื่อกี้ก็ได้นะ
เนี่ยเหรอ
เออ เอามาอีก
เออ
เออโอเค เออ
ได้ไหม เออ พี่เกตเอาไงต่อ
โอ้ยกดไม่ถึงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอลองก่อน
โอเค สู้สู้พี่เกตสู้สู้ มันน่ากลัวมากบรรยากาศวิวมันแบบน่ากลัวเออ ไปนะ
โอ้ยกดแล้ว
ได้ไหม
โอเค
ลูกบอลล่วงมาแล้ว
ลูกบอลมาแล้วค่ะ โอเคลูกบอล
ไหนไหน จะลองไปไว้ตรงไหน <coughs> เอ้าเวน
เอาคุณครู
โอ้โหย เจไปกดใหม่ไป
ต้องวางใหม่หมดทุกอย่าง
นี่ไงนี่มามาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกบอลมาแล้ว เราทำยังไงอะพี่เกต
เดี๋ยวนะ
พี่เกตลองขึ้นเอาไปเอาไหม อ๋อผมรู้แล้ว แล้วว่าต้องทำยังไงลองดู แฮป
ใช่เหยียบเส้นไว้คุณครูต้องทำเส้นก่อนคุณครูต้องทำเส้นก่อน
เอ้าเวน อ๋อ
มันริมไปอ่ะเอาออกมานิดนึงเอาประมาณนี้
ประมาณไหนประมาณไหน ได้ได้ ปั๊บนี่เหรอ นี่เหรอ
เออ
โอเคไป
อ่ะ ส่งลูกบอลมา
อ่ะ
กระโดดกระโดด
อ่ะ
กระโดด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  กระโดด
โดดแล้วพี่
<laughs> คุณครูคุณครูเด้งเด้งแล้วกระโดดแล้วก็ปล่อยมือได้ไหม
โดดไม่ถึงไง เออ โอ้โห
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยอ่ะ
ไป
อ่ะเออ
อ้า เรียบร้อย โอเค
เอ
แล้วคุณครูแล้วเดี๋ยวเกดสร้างทางให้
The one thing trait humans have
อ่ะกระโดดมาหาเกดเลย
common than you think.
ได้ได้ได้โอเค
It's the one thing you can do.
เย็บไปเลย
ลงทางลงทางอ่า
เอาเวรครับ หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคตโอเคครับผ่านแล้ว
โอ้ ย โอ้ยโอเคคุณครูปิดเล
กว่าจะผ่าน โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพี่เกสด้วยนะครับโอเคแปดเก้านะครับ
ย อย่าลืมกด subscribe เกียนเกมเมอร์ Progress89 ด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใน
ใช่ครับผม
part หน้านะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย